ก็ได้ คือถ้าเป็นระบบบัตรชาร์จก็จะมีไอโลโก้ไอคอนว่าแค่แตะบัตรชาร์จใช่ไหมครับ แตะปุ๊บระบบก็จะส่งสัญญาณ ถ้าชาร์จก็ชาร์จ ถ้าไม่ชาร์จก็ error อันนี้คือเครื่องที่ไม่ได้ใส่ซิม
อืม
รถหนึ่งคันน่ะเราสามารถใช้ชาร์จในกี่นาทีอะค่ะ
อยู่ที่ตัวรถความเร็ว ถ้าอย่างเทสลาที่เราขายให้เนี่ย เอ่อเทสลาแบบร้อยเนาะสมมติร้อยหนึ่งอ่ะความเร็วในการชาร์จคือ
ค่ะ
ยี่สิบ กิโลวัตต์ต่อหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับ ถ้า ยี่สิบ หารร้อยมันก็ได้ ห้า ชั่วโมงโดยประมาณ แต่รถโดยปกติแล้วเนี่ย เอ่อเฉลี่ยแล้วเนี่ย ยี่สิบ กิโลวัตต์จะวิ่งได้ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ใช่ไหมครับ อย่างสมมติลูกลูกค้าไปต่างจังหวัดไปอะไรเงี้ยไปเจอเครื่องอันนี้ ถ้าขับเทสลา เออเรา ชาร์จ สองชั่วโมงมันก็ได้
ค่ะ
สี่สิบ กิโลวัตต์หรือโดยประมาณนะ มันก็จะได้ประมาณ สองร้อย กิโลเมตร
โดยปกติค่ะทั่วไปน่ะรถน่ะเขาจะให้ให้สำหรับการเก็บชาร์จอะได้อยู่ที่เท่าไหร่อะค่ะ
อืม
อยู่ที่ บี เอ็ม เอส ก็คือ Board Management System ของแบตเตอรี่ เพราะว่า
อ๋อ
อย่างรถจีน รถ เอ็ม จี รถอะไรเนี่ยกำลังการชาร์จจะอยู่ที่
ค่ะ
หก หกถึงเจ็ด หกจุดหก อะไรเงี้ย ใช่ไหมครับ แล้วบางคันอย่าง Volvo ก็ สิบเอ็ด นะครับ หรือ เจ็ด อยู่ที่รถอยู่ที่รถ
อืม
อย่าง บี วาย ดี ก็ประมาณ หกจุดหก หกปุ๊บ สมมติเครื่องเราส่งได้ ยี่สิบ
ค่ะ
รถมันรับ หก ยังไงมันก็ต้องได้
ค่ะ
หก ใช่ไหม แต่ถ้าสมมติเครื่องเราส่งได้ ยี่สิบ รถมันรับได้ ยี่สิบ มันก็ต้องได้ ยี่สิบ ครับ
นี่บัตรนี่มันต้องเวลาไปใช้มันต้องเติมเงินหรือว่ายังไง
เอ่อระบบของเราก็จะเป็นมิเตอร์เติมเงินได้
ครับ
คือเราทำให้พวกคอนโดโนเบิล เอ ที อะไร เติมเงินก็ได้หรือจะเป็น คิว อาร์ สแกนก็ได้จ่ายได้เลย
ค่าใช้จ่ายต่อครั้งประมาณเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้เป็นแบบบ้านหรือเป็นแบบ ในปั๊ม
อันนี้ก็คือเอาไปติดที่ Home Use ก็ได้ หรือไปติดที่ Public ทำเป็นสถานีชาร์จก็ได้
อืม
ค่าใช้จ่ายต่อครั้ง
ค่า ต่อครั้ง
ก็คือตอนนี้ก็แล้วแต่คนขายไฟเนาะเช่น
อ่าฮะ
บางสถานีเขาก็ขาย สิบ กิโลวัตต์ใช่ไหมครับ สิบ กิโลวัตต์ ต่อ เออกิโลวัตต์ละสิบบาทพูดผิด สมมุติว่าเราชาร์จ ยี่สิบ กิโลวัตต์ใช่ไหมครับ เราก็เสีย สองร้อย นี่คือสมมุตินะ แต่บางที่เขาก็ขาย เจ็ด บาท บางที่ก็ขาย แปด บาทอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแล้วแต่ แล้วแต่สถานที่ แต่ที่ว่าแล้วแล้วแต่สถานที่
ค่ะ
เช่น ผมไปทำให้ที่เซ็นทรา โรงแรมเซ็นทราแกรนด์เขาก็เป็นโรงแรมค่อนข้างแพงเนาะเขาก็คิดสิบ
อืม
นะครับทำให้ที่อื่นอย่างคอนโดแพงๆก็คิดสิบอะไรอย่างเงี้ย
ติดในบ้านได้เลยไหมครับ
ได้ครับ ไฟสามเฟสสามสองแอมป์
เราต้องเปลี่ยนเราต้องแจ้งเปลี่ยนไฟสามเฟส
ติดได้เลย
อืม
เพราะตรงนี้ก็มีสำรวจติดตั้ง อันนี้ก็เป็นเครื่องจีนที่เรานำเข้ามา แต่ว่าอันนี้มันเป็นของยุโรป อันนี้เป็นของจีน หัวเหมือนกันครับใช้ดีเหมือนกัน
ใช้ถูก
อันนี้เป็นเครื่องของจีน เราก็เอามาสู้กับตลาดของจีนเหมือนกัน
อ๋อ
อันนี้
อันนี้ก็เหมือน iPhone อ่ะสมมติ
อันนี้ของอะไรพี่
อันนี้ของยุโรปเลยครับ
ของยุโรปเลยใช่ไหม
ใช่ อี วี Box ครับอันดับหนึ่งของโลกเลย
เบ็ดเสร็จราคาคร่าวๆอ่ะ
เป็นยี่ห้อนี้เลยมะ
ใช่ครับ เก้าหมื่นห้า ไม่ของ อี วี Box ครับ
เก้าหมื่นห้า
อ๋ออยู่นี่
เก้าหมื่นห้ารวมติดตั้ง
อ่าเก้าหมื่นห้า
อืม
ยี่ห้อ เอ วี Box
ติดตั้งแต่เราระบบ
อ๋อ
ขอโบชัวร์บอกก็ขอโบชัวร์
เป็นงานขับของ
อ่า โอเคขอบคุณมากค่ะพี่ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ